ขึ้นช่ายค่ะ ใบเขียวนะคะกำลังแตกยอดแตกกอใหญ่ค่ะ ด้วยสูตรนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถรดได้เลยค่ะ คะน้าค่ะปลูกลงกระถางนะคะ ใบใหญ่ใบเขียวมันวาวค่ะ เจริญเติบโตเร็วมาก ใช้สูตรนี้ได้เช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำปุ๋ยเพื่อบำรุงพืชผักให้ใบเขียวใบใหญ่ แตกกอค่ะ แก้พืชใบเหลืองนะคะ นี่แม่จิ๋มจะปลูกลงกระถางทั้งนั้นเลย สำหรับคุณผู้ชมที่มีพื้นที่น้อยๆนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ น้ำหมักขี้วัวนะคะ มีสารอาหารครบถ้วนค่ะทำให้พืชผักใบเขียวต้นแข็งแรงนะคะ นมสดรสจืดค่ะ อันนี้ที่จะเป็นนมของลูกนะคะ ซึ่งเขาไม่ดื่มแล้วมันหมดอายุค่ะ คุณผู้ชมอย่าทิ้งนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะนำมารดพืชผักกินใบนะคะทำให้ใบเขียวนะคะ ใบสีสวยต้นแข็งแรงด้วยนมรสจืดนี่เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ อันนี้เพิ่มวิตามินนะคะทำให้ระบบรากเดินเร็วนะคะ รากแข็งแรงก็สามารถดูดซึมซับสารอาหารที่เราให้ไปนะคะ เขาก็จะไม่ใบเหลืองนะคะทำให้ใบเขียวนานค่ะ รดบ่อยๆทำให้พืชผักของเราสดชื่นด้วยวิตามินนี่เลยนะคะ บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง ค่ะแค่สามสิ่งนี้นะคะ สามารถแก้พืชใบเหลืองนะคะ ไม่ว่าจะคะน้าหรือว่าพืชผักทุกชนิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำแล้วก็อัตราการใช้กันเลยนะคะ แม่จิ๋มจะใช้น้ำนะคะ น้ำเปล่าเนี่ยนะคะสิบลิตรนะคะ ต่อน้ำหมักขี้วัวนะคะ ครึ่งแก้วค่ะ ยี่สิบลิตรนะคะ ใช้หนึ่งแก้วนี้นะคะ นี่แม่จิ๋มใช้แค่สิบลิตรแล้วก็ใช้แค่ครึ่งแก้วพอค่ะ ส่วนการหมักน้ำหมักขี้วัวของเรานะคะ ก็ทำง่ายๆนะคะ วิธีการก็คือคุณผู้ชมใช้ขี้วัวแห้งนะคะหนึ่งกิโลค่ะ ต่อน้ำห้าลิตรนะคะ หมักในถังที่มีฝาปิดสนิทนะคะ คุณผู้ชม คนคนคนแล้วก็ทิ้งไว้นะคะ ประมาณหนึ่งวัน สามารถกรองน้ำมาใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็หมักได้นานแค่ไหนนะคะ แม่จิมนะคะ หมักไว้ได้เป็นหลายๆเดือนเลยค่ะ คุณผู้ชมยิ่งนานนะคะ ประสิทธิภาพก็ยิ่งสูงนะคะ เทลงไปค่ะ ประมาณครึ่งแก้ว หลังจากนั้นเติมด้วยเครื่องดื่มชูกำลังเลยค่ะหนึ่งฝานะคะ ต่อไปค่ะนมนะคะ ประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ คือหนึ่งกล่องนั่นแหละนะคะ เทลงไปเลย ทำให้คะน้านะคะ พืชผักกินใบของเราแข็งแรงนะคะ คุณผู้ชมคนเลยใช้มือได้นะคะ ปลอดภัยค่ะ หลังจากนั้นนำไปรดคะน้าหรือพืชผักกินใบได้เลยค่ะ แล้วฉีดพ่นทางใบได้ไหมคะแม่จิ๋มสำหรับสูตรนี้ฉีดพ่นทางใบได้ค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมนะคะ อย่าเวลา เอ่อ ใช้น้ำหมักขี้วัวนะคะ มาใช้เนี่ย มันจะมีเป็นเศษแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้กรองก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะไปอุดตันที่ฉีดพ่นของเราเนาะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรดคะน้ากันเลยค่ะ นี่จะเป็นคะน้าที่แม่จิ๋มปลูกลงกระถางไว้นะคะ นี่ใบเขาเริ่มที่จะเหลืองแล้วค่ะ คุณผู้ชม ในดินนะคะ ก็จะเริ่มที่จะขาดธาตุอาหารสารอาหารบ้างนะคะ เราก็มาเพิ่มด้วยสูตรนี้นะคะ ทำให้เขาใบเขียวนะคะ ไม่ เอ่อ สวยงามมันวาวนะคะ นี่คะน้าแม่จิ๋มเห็นไหม ใบเขาจะวาวมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะปลูกลงในตะกร้านะคะ ตะกร้าแบนหรือว่าตะกร้าของขวัญที่มีใครให้เรามานะคะ อย่าทิ้งนะคะคุณผู้ชม ใช้ให้เป็นประโยชน์แบบนี้เลยค่ะเนี่ย นี่ใบเขาก็กำลังที่จะ เริ่มงามแล้วนะคะ กำลังจะโตค่ะ โตขึ้นเยอะเลยนะคะนี่ แต่ว่าก็จะมีบางใบนะคะ ที่จะเริ่มเหลืองเพราะว่ามันแน่นเกินเนาะ ดินเขาก็จะเริ่มแน่นๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พรวนดินนิดนึงนะคะ เราก็ใช้ส้อมนี่นะคะ จิ้มจิ้ม ลงนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้พืชใบเหลืองได้นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่มีพื้นที่น้อยๆนะคะ แต่ว่าอยากจะปลูกผักไว้รับประทานเองนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ใช้วิธีแบบนี้แหละ ปลูกลงกระถางนะคะ ใบเขาเริ่มเหลืองเพราะว่าเขาขาดไนโตรเจนนะคะ ฟอสฟอรัสนะคะ เราก็มาหาสารอาหารนะคะ ที่มีพวกไนโตรเจนฟอสฟอรัส ซึ่งก็อยู่ในพวก ปุ๋ยขี้วัว ขี้เป็ด ขี้ไก่ ขี้หมูนะคะ ใบเหลืองๆแบบนี้คุณผู้ชมตัดเลยค่ะ ตัดทิ้ง พรวนดินเรียบร้อยนะคะ เช็คดูใบว่ามันมีใบเหลืองเยอะมากน้อยแค่ไหนก็ลดเลยค่ะคุณผู้ชม กระถางนี้นะคะไม่ค่อยมีใบเหลืองนะคะ ใบเขียวมันวาวดีมากๆเลยค่ะโตเร็วด้วยนะคะสวยงามค่ะลดเลย ควรใช้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะหลังจากที่เริ่มที่จะโตแล้วนะคะเก็บเกี่ยวนะคะคุณผู้ชมก็ให้ปุ๋ยห่างไปนิดนึงนะคะก็ประมาณเดือนละสองครั้งค่ะ จะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้นะคะ แล้วก็นี่จะเป็นผักชีนะคะเริ่มที่จะโตแล้วนะคะ ใช้สูตรนี้ได้ไหมคะแม่จิ๋มได้เช่นกันค่ะ นี่จะเป็นขึ้นช่ายนะคะไม่ใบเหลืองนะคะกำลังเขียวงามแตกยอดแตกใบดีมากๆเลยค่ะนี่แม่จิ๋มปลูกไว้ใน โฟมนะคะถ้วยโฟมค่ะคุณผู้ชมนี่ยังเจริญเติบโตเขียวงามดีมากๆเลยนะคะ รดด้วยสูตรนี้ได้ไหมคะแม่จิ๋มได้เช่นกันค่ะ เร่งให้แตกยอดแตกใบใบเขียวนะคะโตเร็วค่ะ เราก็จะได้ใบเขียวๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมก็ลองทำกันดูนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากปลูกผักนะคะแต่ว่ามีพื้นที่น้อยค่ะสามารถปลูกลงกระถางได้นะคะแล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็ป้องกันนะคะพืชใบเหลืองค่ะเร่งการเจริญเติบโต ทำให้พืชผักกินใบมีใบเขียวนะคะน่ารับประทานค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะวันนี้แม่จิ๋มขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ